สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว หนึ่งหกแปด Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุค ส่วนกระแสยุคโควิดอย่างแท้จริงเลยนะครับ นั่นก็คือ มีดหมอ เทพศาสตราเจ้าคุณพัฒน์ปุญญากาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่เทศวัดสระทะเล และหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ วัตถุมงคลของท่านนะครับมีด้วยกันมากมายหลายชนิดนะครับ ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้น แต่เป็นที่สอดแสวงหาของนักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมาย เรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆ และถือว่าไม่เป็นสองรองใครในยุคนี้นะครับในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์และก็ประสบการณ์ นั่นก็คือมีดหมอของท่านนั่นเองนะครับ ปัจจุบันครับหลวงพ่ออายุหนึ่งร้อยปีแล้วนะครับเพื่อนท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า นะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ เราก็จะมีวัตถุมงคลมาให้เพื่อนได้ศึกษา เพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ พร้อมทั้งมีแบ่งปันให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด นะครับ แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับเพื่อนๆนะครับ โดยเฉพาะวันหยุดนะครับ สามารถที่จะพูดคุยติดต่อผมได้ทั้งวันนะครับเพื่อนๆนะครับเบอร์โทรก็ นะครับแปะไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ แต่ในกรณีที่ติดต่อผมแล้วไม่ได้รับความสะดวกนะครับ อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับ เพื่อเพื่อจะ เพิ่มความสะดวกให้กับเพื่อนๆนั่นเองนะครับ นั่นก็คือ Facebook Fanpage นะครับ ซึ่ง Facebook Fanpage ของเราก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนนะครับ เข้าไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ เพจของเราเนี่ยนะครับ จะมีข้อมูลเยอะแยะมากมายนะครับ รายการไหนนะครับ วัตถุมงคลชิ้นใดนะครับ มี ความน่าสนใจยังไงนะครับ เราจะลง ไว้ นะครับให้เพื่อนได้ไปศึกษากันนะครับ สามารถที่จะนะครับเซฟไว้อ่านนะครับ หรือกดไลค์กดแชร์ ก็ได้นะครับเพื่อนนะครับ เพื่อจะแบ่งปันความรู้ให้กับ เพื่อนๆของเรานะครับ แล้วก็นะครับใครที่สนใจรายการไหนก็ทักแอดมินเข้าไปพร้อมทำการซื้อขายได้เลยนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่เรานะครับ ราคาปิดอยู่ที่ที่ที่ท่านเลยนะครับเพื่อนนะครับ สนใจปิดได้ราคาไหนก็ลองทักแอดมินเข้าไปดูนะครับ ปิดได้เราปิดให้นะครับเพื่อนนะครับ ราคาเปิดเนี่ยเป็นราคากลางนะครับส่วนใหญ่นะครับก็เป็นราคาที่นะครับขายทั่วๆไปนะครับ แต่ถ้าเกิดราคาในใจของเพื่อนๆมีเท่าไหร่ก็ลอง อ่าติด ต่อรองไปดูนะครับ เพราะว่านะครับบางรายการเนี่ยเราได้มาไม่แพงนะครับ เราก็จะสามารถลดให้ได้เยอะเลยนะครับ แต่บางรายการนี่มาแบบเบียดๆนี่ก็ แค่ไหนก็แค่นั้นเลยนะครับเพื่อนนะครับ แล้วก็อีก นะครับอีกหนึ่งเพจนะครับที่อยากจะแนะนำก็คือนะครับ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม วัดห้วยด้วนนะครับสองเก้าหนึ่งนะครับ ใครที่นะครับ เป็นลูกค้าหรือกดติดตามเพจไหนนะครับก็ นะครับสะดวกเพจไหนก็เพจนั้นเลยนะครับ เพราะว่า นะครับ character ของแอดมินแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ลูกค้าท่านใดชอบ นะครับที่จะทำการซื้อขายกับแอดมินท่านใดก็นะครับ ตามสะดวกเลยนะครับเพื่อนนะครับหรือจะ แอดไลน์ผมไปนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปดก็ยินดีเช่นกันนะครับ คลิปนี้ก็มาพบกับนี่เลยนะครับเพื่อนนะครับ เพิ่งเข้ามาล่าสุดนะครับก็คือนะครับสาริกาแปดรอบนะครับปีหกสิบนะครับ ถ้าจะพูดถึงมีดอันดับหนึ่งของหลวงพ่อนะครับ ก็คงจะนะครับ ทุกคนก็คงจะรู้ว่านั่นก็คือมีดแปดรอบนั่นเองนะครับ มีดแปดรอบเนี่ยนะครับใบจะ ตีมาจาก นะครับ เหล็กน้ำพีนะครับ ผสมมวลสารนะครับเก้าอย่างนะครับเก้ามงคลนะครับ ก็ในรายละเอียดก็ไปอ่านเพิ่มเติมเอาได้นะครับหนึ่งในนั้นก็จะมีนะครับมีดหลวงพ่อนะครับที่ท่าน ใช้ติดตัวมาหลายปีเลยนะครับ เวลาท่านจะปลุกเสกพระเครื่องหรืออะไรนี่ท่านจะใช้มีดเล่มนั้นนะครับ มาทำพิธีด้วยนะครับ แล้วท่านก็ได้พลี นะครับได้ มอบ มีด เล่มนั้นนะครับให้ นะครับผู้จัดสร้างมาพลีเป็นมวลสาร ผสมเข้าไปใน มีดชุดนี้ด้วยนะครับ มวลสารส่วนใหญ่ก็จะเป็นพญาเหล็กอาถรรพ์ต่างๆนะครับ แต่เป็นในแบบหลายร้อยปีนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับเหล็กยอดเจดีย์โบราณนะครับกระสุนปืนใหญ่โบราณนะครับหอกดาบโบราณต่างๆนะครับ ด้ามและฝักทำจากไม้ นะครับ ไม้โบสถ์เก่านะครับอายุสองร้อยสามสิบกว่าปีเลยนะครับเพื่อนนะครับ นะครับถือว่าเก่ามากนะครับแล้วก็ มีผู้ที่นะครับเขานั่งทางในหรือผู้ที่เขา นะครับ เขาเรียกว่าอะไรล่ะนะครับมียานอะไรประมาณนั้นเขาก็จับพลังดูนะครับเขาบอกว่า พุทธคุณสูงมากนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องเชื่อผมนะครับ ก็เขาเล่ากันมานะครับก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับหรือใครที่นะครับถนัดทางนี้ก็ลองดูก็ได้นะครับเพื่อนนะครับ มีดของหลวงพ่อในศักดิ์สิทธิ์ทุก รุ่นอยู่แล้วนะครับแต่อันดับหนึ่งนะครับก็ยกให้เป็นมีดแปดรอบนั่นเองนะครับก็มีสาริกาเข้ามานะครับ สภาพถือว่าสวยนะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าจะหา สวยกว่านี้ก็ไม่ค่อยเจอแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ สภาพนี้ถือว่าสวยนะครับหมายเลขสองหลักด้วยนะครับ หมายเลข อ่ารู้สึกว่าจะแปดหนึ่งเดี๋ยววันนี้นะครับเพื่อนนะครับ นะครับหมายเลขแปดหนึ่งนะครับเพื่อน นะครับจำนวนการสร้างสี่ร้อยเล่มนะครับเลขต้นๆแบบนี้ก็ นะครับคนตามหาแน่นอนนะครับหรือจะเป็นขนาดห้านิ้วแบบนี้นะครับเพื่อนนะครับ นะครับถ้าจะหาสวยๆแบบนี้ก็ยากแล้วนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วนี่มวลสารบางเล่มเนี่ยจะไม่ไม่จับกันนะครับเวลาตอกลายเนี่ยนะครับจะกระเทาะออกมาเลยครับหลุดออกมาเลยนะครับแต่เล่มนี้ถือว่าสมบูรณ์นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เล่มนี้นี่ผ่านพิธีมาเยอะแล้วนะครับเพื่อนนะครับ ก็ สภาพนี้ครับใครที่มองหาอยู่นะครับชอบสวยๆก็แบบนี้เลยนะครับแนะนำนะครับ แต่ทั้งสองรายการนี้ไม่มีซองเดิมนะครับเพื่อนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับรุ่นที่ หายากมากๆนะครับเพิ่งเข้ามาช่วงนี้ก็นะครับพอดีไปเจอรังนั่นเองนะครับ สร้างน้อยคนเก็บหมดนะครับแล้วก็มวลสารนี่ถือว่า ถือว่าดีมากนะครับเพื่อนๆนะครับใครที่นะครับอ่านข้อมูลแล้วนะครับที่ผม นะครับโพสต์ไว้นี่นะครับใน Facebook Fanpage นะครับ อ่าส่วนโพสต์ใน ไลน์ นี่ก็คงจะยากนะเพราะว่า นะครับใช้คำใช้อะไรพวกนี้นี่อาจจะโดนลบได้นะครับเพื่อนๆนะครับแต่ใครที่ติดตาม Facebook Fanpage นะครับก็จะ ได้อ่านข้อมูลนะครับ นะครับใบก็เป็นใบมหาชนวนนะครับเพื่อนนะครับ แล้วก็จะมีนะครับเหล็กไหลสามชนิดนะครับที่เอามาหลอมรวมกันแล้วก็รีดเป็นแผ่นแล้วก็มาให้หลวงพ่ออาจารย์เป็นตะกรุดนะครับฝังเอาไว้ด้วยนะครับ มวลสารนี่ก็นะครับโอ้โหเน้นๆเลยนะครับเยอะแยะมากมายนะครับมีทั้งของหลวงปู่ทิมวัดหารไร่ด้วยนะครับเพื่อนนะครับ อ่าก็จะเป็นนะครับรูปเสือนะครับ นะครับเป็นรูปเสือ นะครับแล้วก็ นะครับต่อโค้ด ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีหมายเลขตรงนี้ด้วยนะครับเล่มนี้นี่นะครับหมายเลข อ่าหนึ่งเจ็ดนะครับ หมายเลขหนึ่งเจ็ดนะครับจำนวนการสร้างเพียงยี่สิบเล่มเท่านั้นนะครับถ้าด้ามแกะท้าวเวสสุวรรณแบบนี้นะครับจำนวนการสร้างยี่สิบเล่มนะครับหมายเลขสิบเจ็ดนะครับ ส่วนเล่มนี้ก็นะครับเป็นด้ามธรรมดานะครับหมายเลขสิบนะครับจำนวนการสร้างสามสิบสองเล่มนะครับ ส่วนใบเหล็กขาวธรรมดานะครับจำนวนการสร้างหนึ่งร้อยแปดเล่มนะครับหมายเลขสามสิบเอ็ดนะครับก็มีแบ่งปันนะครับเพื่อนนะครับใครที่ชอบของดีปีลึกหายากๆมวลสารแน่นๆนะครับพุทธคุณสูงๆก็แนะนำเลยนะครับหรือจะเป็นนะครับ มีดวัดเขาล้อนะครับเหล็กศาลาเก่าหลวงพ่อเดิมนะครับ อันนี้ก็คือผมผมจะนำเสนออยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นของดีนะครับชาวบ้านวัดเขาล้อจะรู้ดีนะครับว่า เหล็กศาลาเก่าหลวงพ่อเดิมนี่เป็นยังไงนะครับขนาดไหนนะครับเหล็กขึ้นสนิมนะครับนิ้วละสามร้อยก็คิดดูนะครับเพื่อนนะครับถ้าไม่ใช่ลูกหลานถ้าไม่ใช่ คนพื้นที่นี่จะเผาเหล็กไม่แดงครับตีเป็นมีดไม่ได้นะครับ ไม่ธรรมดานะครับ นะครับ แล้วก็นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นตำนานไปแล้วนะครับสำหรับมีดปากกาปีหกหนึ่งนะครับต่อโค้ดพัดเก้าเจ็ดแบบนี้นะครับไม้กระดุนตายพายก็มีแบ่งปันนะครับเพื่อนๆนะครับ หรือจะเป็นนะครับมีดวัดปีหกสี่นะครับเริ่มจากนะครับ น่องสิงนะครับตอนต้นปีเนี่ยจะใบวิ้งวิ้งแบบนี้เลยนะครับจะเป็น นะครับแหม ธรรมดานะครับแต่ถ้าเป็น นะครับหลังจากต้นปี ขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็น นะครับแหมยกคิ้วแบบนี้นะครับอย่าง จัดอะไร เล่มนี้ก็จะเป็นแหมยกคิ้วนะครับ นะครับก็มีความสวยงามนะครับก็แล้วแต่นิยมแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะครับอย่างผมนี่ อะไรก็ได้นะครับขอให้ แท้ถ้าเป็นของเก่าๆนี่ไม่ต้องเป็นแหมยกคิ้วก็ได้นะครับไม่ได้สนใจเลย นะครับ อย่างนี่ก็ต้นปีเหมือนกันนะครับเป็น ธรรมดานะครับ แต่ใบจะวิงวิงเลยนะครับเป็นเสมาเต็มใบนะครับส่วนเสมาครึ่งใบก็จะเป็นนี่นะครับปลายปีนี่นะครับเพิ่งออกมานะครับก็จะเป็นแหมยกคิ้วนะครับ ก็การต่อลายก็จะสวยงามมากนะครับก็ยังเป็น เอ่อเป็นลายที่นิยมอันดับหนึ่งอยู่นะครับเสมาครึ่งใบนะครับเพื่อนนะครับตอนนี้ไม่มีแต่หน้าเกี้ยวนะครับหมดนะครับ ส่วนจัดนารายณ์นะครับ เจ็ดนิ้วด้ามกระดูกนะครับก็ยังอยู่นะครับมีคนสอบถามเข้ามาเยอะนะครับเพื่อน นะครับใครที่สนใจก็นะครับตอนนี้มีของแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็อีกรุ่นที่อยากจะ แนะนำแล้วก็ภูมิใจนำเสนอนะครับในมีดของปีหกสี่เนี่ยนะครับ ก็ มีมีหลายวาระนะครับไม่ว่าจะเป็นวัดสร้างเองหรือ นะครับ นายทุนหรือลูกศิษย์มาขอสร้างนะครับส่วนที่เป็นของวัดสร้างเองก็ นะครับเริ่มมาจากวันเกิดหลวงพ่อสิบสองพฤษภาที่ผ่านมานะครับแล้วก็มีมหาบารมีนะครับ อีกรุ่นหนึ่งนะครับ แล้วอีกรุ่นหนึ่งที่ผม แนะนำ ก็คือยกช่อฟ้าศาลาร้อยปีนะครับก็ผ่านตาไปแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ที่ อยากจะ แนะนำเพื่อนๆเลยนะครับว่าอนาคตเนี่ยนะครับรุ่นนี้จะเป็นอันดับหนึ่งของปีหกสี่แน่นอนนะครับผมว่านะครับ นะครับ ก็คือรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับ มีเข้ามาอยู่นิดหน่อยนะครับพอดี ให้น้องเขาวิ่งให้นะครับแล้วเขาก็ได้ยอดเข้ามานะครับใครที่ยังไม่มีสนใจ นะครับก็รีบทักมาเลยนะครับ ใครที่จองไว้นะครับก็รอนะครับ เดี๋ยวผมจะเช็คมีดนะครับให้สวยทุกเล่มนะครับแล้วผมก็จะทำการ สุ่มจับให้เลยนะครับใครได้ หมายเลขอะไรก็นะครับก็คือเน้นสวยให้อยู่แล้วนะครับเว้นแต่มาทีละเล่มนะครับจะถ่ายรูปลงนะครับทีละเล่มแล้วก็ค่อยขายไปแต่ส่วนท่านใดที่อย่างช่วงนี้มาเนี่ยครับมีจองเข้ามาอยู่หลายท่านนะครับมีประมาณอยู่ ห้าหก ท่านนะครับมีด มาพอดีคนนะครับ ก็ใช้วิธีการจับฉลากเอานะครับก็คือสุ่มใส่กล่องให้เลยนะครับ ก็ เดี๋ยวจะมีมาอีกชุดหนึ่งนะครับใครที่ยังไม่มีนะครับรีบเลยนะครับ ลายนี่เป็นลายตอกที่สวยงามไม่ไม่ซ้ำใครเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ เป็นยันของหลวงปู่เทพวัดทะเล นะครับก็จะมียันพระเจ้าห้าพระองค์นะครับ ก็จะมียันตรีสิงเหนะครับ แล้วก็เป็นเสมาครึ่งใบนะครับตอกโค้ดตัวมินะครับตอกตัวมิด้วยนะครับเป็นหัวใจพระคาถานะครับ สวยงามนะครับแล้วก็มวลสารนี่แน่นๆเลยนะครับมวลสารนี่เป็นของหลวงพ่อพัดทั้งหมดนะครับ มีเกศาทุกเล่มอยู่แล้วนะครับที่ใส่เข้าไปใน ในกลั่นมีดนะครับ มีดของหลวงพ่อเนี่ยครับไม่ว่ารุ่นไหนก็ตามนะครับ มีคนบอกนะครับก็คือจะมีเทวดารักษา เสมอนะครับแต่นั้นใครที่ศรัทธาจริงใช้จริงจะรู้นะครับผมคนหนึ่งนะครับที่ได้รับประสบการณ์ดีๆเยอะแยะมากมายจากการบูชามีดของหลวงพ่อพัดนะครับอย่างพวกเหรียญพวกอะไรนี่ผมเก็บบ้างนิดหน่อยนะครับแต่ผมมาสายมีดเลยนะครับเพราะว่าผมได้รับประสบการณ์เยอะนะครับโดยเฉพาะลูกค้าที่เช่าหาไป นะครับต่างก็เล่าขานกันแล้วก็ นะครับมาเล่า ให้ฟังถึงประสบการณ์นะครับแล้วก็ตามเก็บเรื่อยๆเลยนะครับท่านใดที่มี จะไม่มีแน่นอนเล่มเดียวนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะพอมีแล้วไปใช้แล้วนะครับ ขนาดมีดใหม่ๆนะครับเบาๆเนี่ยครับ ใช้แล้วเกิดประสบการณ์นะครับทำให้เขาขยับมาหารุ่นที่แบบ ปีลึกๆแพงๆกันเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆนะครับ อย่างสาริกาเขามีเข้ามานะครับตอนนี้ใครที่จองไว้นะครับเตรียมรอรับได้เลยนะครับ นะครับหมายเลขก็นะครับตามนี้เลยนะครับก็จะใช้วิธีการเช่นเดิมนะครับเว้นแต่มาทีละเล่มนะครับแล้วผมจะนะครับถ่ายรูปลงขายแบบนั้นนี่อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดมาแบบนี้นี่จองกัน ห้าหก คน นะครับก็จะใช้วิธีการคัดก่อนว่าสวยไหมผมจะเช็คดูก่อนนะครับว่าสมบูรณ์ไหมเสร็จปั๊บผมก็จะคละให้เลยนะครับเพื่อนนะครับใครได้เล่มไหนไปผมก็จะถ่ายรูปส่งให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่เลยนะครับใครที่สนใจนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปดนะครับ เบอร์โทรนะครับแล้วก็ลิงก์ของ Facebook Fanpage นะครับแปะไว้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณโอนเงินมาในคุณได้ของแน่นอนนะครับสำหรับท่านใดที่เป็นนะครับหน้าใหม่ๆนะครับแล้วก็อีก หนึ่งรายการที่อยากจะประชาสัมพันธ์นะครับ นั่นก็คือนะครับ พระปิดตานะครับ ซึ่งพระปิดตา รุ่นสุดท้ายนะครับ นะครับเฮงคูณทวีนะครับก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับแกะบล็อกเป็นเรียบที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นเม็ดแตงทองคำนะครับซึ่งเม็ดแตงทองคำเนี่ยจะฝังอยู่ที่หลัง พระปิดตานะครับก็จะมีให้ลุ้นกันอยู่ในกล่องหนึ่งร้อยองค์ครับดังนั้นนะครับ นะครับมีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับมีอะไรดีๆเด็ดๆเยอะแยะมากมายนะครับทั้งตะกรุดทองคำเก้าดอกห้าดอกนะครับแล้วก็จะล่าสุดที่ผู้สร้างแจ้งมาก็จะมีฝังเม็ดแตงทองคำนะครับอันนี้เป็นบล็อกนะครับที่เขาแกะมานะครับเล็กๆนะครับเป็นทองคำแท้ด้วยนะครับเพื่อนนะครับ ก็นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนนะครับ ครับแกะบล็อกเป็นเม็ดแตงทองคำนะครับ ก็ยังมียอดอยู่นะครับเพื่อนนะครับตอนนี้หนึ่งลังเต็มไปแล้วนะครับตอนนี้แกะลังที่สองแล้วนะครับเพื่อนนะครับยอดก็ไปแล้วนะครับ ที่อื่นเนี่ยเขาเปิดกันหกร้อยถึง หนึ่งพัน นะครับต่อหนึ่งต่อหนึ่งลุ้นนะครับหรือหนึ่งองค์นะครับ ส่วนที่ทางผมนี่ยังเปิดราคาเดิมนะครับนะครับหนึ่งองค์นะครับห้าร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ ถ้าสามองค์เนี่ย หนึ่งพันสองร้อย นะครับแต่ส่วนใหญ่จะปิดกันคนละสามองค์หกองค์เก้าองค์นะครับเอาไปแบบนั้นเลยนะครับ แกะกล่องใหม่ก็ไปแล้วนะครับเยอะแล้วนะครับยอดก็เหลือ เหลือไม่เยอะแล้วนะครับเพื่อนนะครับ พระจะออกหลังวันที่ยี่สิบตุลาแน่นอนนะครับเพื่อนนะครับหรือยังไงก็จะแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับ สวยงามมากนะครับ หลวงพ่อท่านนะครับกดนำเลิกไปแล้วนะครับเพื่อนนะครับ ใครที่ยังไม่มีนะครับก็จับจองได้เลยนะครับเพื่อนนะครับ นะครับของดีนะครับ มวลสารนี่บอกว่าสุดๆเลยนะครับ นะครับ ไม่ธรรมดานะครับรุ่นนี้นะครับ คลิปนี้ก็ขอบารมีของเจ้าคุณพระปุญญากาโมวัดให้ด้วยนะครับจงปกปักรักษาและดลบันดาลให้เพื่อนมีแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวันนะสุขภละลาภยศสุขสรรเสริญสติปัญญาปฏิภาณธนสารสมบัติอุปสรรคใดๆโรคภัยใดๆก็ขอให้มาลายสิ้นไปนะครับขอให้มีความสว่างทั้งทางโลกทั้งทางธรรมตั้งแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานเถิดครับผม สาธุครับผม